ปิดการแจ้งเตือนการเชิญเข้าร่วมแชทกลุ่มใน Messenger ยังไง รับชมคลิปนี้ค่ะ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมารับชมวิธีการเกี่ยวกับการปิดการแจ้งเตือนของการเชิญเราเนี่ยเข้าร่วมกลุ่มใน Messenger ยกตัวอย่างเช่น เชิญคุณน้ำเข้าร่วมกลุ่มนักแคสเกม ถ้าเรากดแตะเข้าไปนะคะ ก็จะมีคำว่าปฏิเสธ แล้วก็คำว่าเข้าร่วมในแชทนะ เพราะฉะนั้นเราจะมาปิดการแจ้งเตือนการเชิญเข้าร่วมกลุ่มกลุ่มนี้ค่ะ อันดับแรกก็ให้เราเข้าไปที่ Messenger จากนั้นเนี่ยเราไปที่ขีดสามขีดมุมบนซ้ายมือ จากนั้นกดไปที่ฟันเฟือง และเลื่อนขึ้น หาคำว่าการแจ้งเตือนและเสียง หาคำว่าการแจ้งเตือนและเสียง ถ้าเจอแล้วกดแตะเข้าไปหนึ่งทีค่ะ จากนั้นเราจะเห็นคำว่าคำเชิญเข้าร่วมช่อง คำเชิญเข้าร่วมช่อง ซึ่งในคำเชิญเข้าร่วมช่องนี้ก็หมายถึงคำเชิญเข้าร่วมแชทกลุ่มแหละค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากดปิดจากที่เป็นสีน้ำเงินสีฟ้าก็จะกลายเป็นสีเทา เพียงเท่านี้นะคะ การแจ้งเตือนการเชิญเข้าร่วมกลุ่มของเราก็จะไม่เด้งขึ้นมาอีกแล้ว สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี